ขอกราบสวัสดีครับเราจะมีเพลิงเปรตด้วยนะครับ แล้วก็ใจนี่นะครับรีวิวเบเบลด นี่ครับแล้วมีสนาม มาครับเดี๋ยว จะเล่นกันนะครับ โอ้ยซ่าซ่าครับ มาครับ ตัวแรกครับลองก่อนครับ แล้วมีแขกรับเชิญครับชื่อคุณมิกครับ ก็ แต่แขกรับเชิญคนนั้นไม่มานะครับเราก็เล่นอย่างนี้พอครับ โหดนะครับตัวแรกครับ โอ้ตายหนึ่งครับจังหวะนี้ เราลองตรงนี้มั้งครับ นี่ครับมีซ้ำอีก ปุ้มจะตายปะครับตอนนี้ปุ้มปุ้ม ตัวไหนต่อครับ นะครับ ลงสีแดงครับ เห็นนะครับ ครับ เราจะทำใหม่นะครับ นี่ โอซาซา โอซาซา โอซาซา
ตัวนี้จะเอาตัวนี้ลงนะครับ
ตีลงแทนครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูความสามารถของแต่ละตัวนะครับตัวแรกครับตัวสีแดงว่ามาถ้าเกิดชุดอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ดูนะครับ
เนี่ยครับมันจะหมดแรงนะครับ
ดูดิครับ
ลักษณะการหมุนครับ
อันนี้มันจะตั้งใช่ไหมครับมันจะตั้งนะตัวนี้จะตั้งนะ อันนี้
ตัวนี้ไม่ตั้งนะครับ
ตัวนี้มันจะตั้งขึ้นนะมันจะตั้งขึ้นเห็นไหมคนนี้ตรงนี้มันจะตั้งขึ้น เนี่ยตรงนี้มันจะตั้งขึ้นเวลาหมุนนะ จะเป็นงี้ ใส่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  ดูดีๆครับมันจะเป็นอย่างนี้มันตั้งขึ้น ลองให้มันแพ้ตัวนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ให้ทำตัวนี้ครับ
ตัวสีฟ้าเป็นตัวของผมเองครับ ผมได้รับการสนับสนุนมาครับ ผมไปฝึกมันมาเหมือนก็เลยเหมือนมันอาจจะเพอเจอนะเหมือนมัน level up นะครับ
นี่นะครับสองอัน เดี๋ยวลงพร้อมกันนะครับคุณมิกครับผู้ช่วยนะครับ อันนี้แล้วนี่ชื่อคุณมิกเหมือนกันนะครับ นี่ครับคุณมิก อันนี้คือคุณมิกเหมือนกันนะครับอันนี้ผมเป็น แต่คุณมิกอีกคนนึงเขาไม่มานะครับ
ครับ
มา
ทีทูวันโกชูครับ นะครับ นี่ครับ ตัวเพกาซัสของผมน่าจะเป็น ธาตุมังกรเลยนะครับมังกร
แบบนี่เบกาซัสเหรอ
ก็อาจจะใช่แต่ผมตั้งชื่อครับ
แป๊บ
มันเป็นมังกรครับ
เบกาซัสนี่มันเป็น นิวคอนไหมเนี่ย
มันเป็นม้าเพกาซัสเพกาซัสก็คือเพกาซัสครับยูนิคอร์นก็คือยูนิคอร์น
เอ้ยทะเลาะกันนะครับเรามาทำต่อครับ
ต่อไปตัวสีแดงกับตัวสีแดง
ครับครับครับ
ตัวสีแดงตัวนู้นครับคุณเมย์ครับไม่ใช่ตัวนี้
เอาคนนี้ครับคุณแม่ครับตัวนี้
มา
ครับตูดแบนนะดูดีครับคุณเบสเขาตากล้องครับเขาทำตูดนี่แตกครับแล้วก็เปลี่ยนมาเอายึดของตัวนี้มาปีเซียนใส่ตัวนี้แทนครับ ครับ วันเดือนปี อู้ประเด็นครับจังหวะนี้
นี่ครับ
เฮ้ยทำไมกูเล่นทุกตัวชนะทุกตัววะเนี่ย
ครับ
แล้วแต่ฝีมือครับ
แล้วแต่ฝีมือการสไตล์เล่นของเด็กเกรียนครับเด็กเกรียนหลังบ้านครับ
นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ
แค่นี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ